สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STK EV Official นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้า Mio ตัวเก่ารุ่นแรกนะครับนำมาดัดแปลงเป็นระบบไฟฟ้าครับผม ครับผมก็ Mio ตัวนี้นะครับเป็น Yamaha Mio ตัวปี 2006 นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้นำมาดัดแปลงเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราใส่ motor แบบ spoke hub นะครับสานกับซี่ลวดล้อ 17 นิ้วนะครับ ใช้กับ controller 150 แอมป์ motor 3,000 วัตต์ครับ ตัวนี้นะครับแบตจะใส่ได้ทั้ง 72 โวลต์แล้วก็ 60 โวลต์นะครับ จะเป็นแบตแบบลิเธียมนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเจาะลึกทีละส่วนกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับที่เราจะให้ดูนะครับจะเป็น ตัว motor ครับ motor ตัวนี้จะเป็นแบบ spoke hub นะครับของ QS Motor ให้กำลังวัตต์ที่ 3,000 วัตต์นะครับ maximum ที่ 10 กิโลวัตต์นะครับ เราก็ทำการแปลงนะครับ โดยการทำตัว swing arm ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัว swing arm นี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ โดยการดัดขึ้นมาแล้วก็เชื่อมอลูนะครับ ซึ่งเราจะรักษาตัวฐานล้อเดิมไว้นะครับ แล้วก็ระยะของระบบโช้คเดิมไว้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เราก็จะมีตัวเกจ วัดแรงดัน battery นะครับ ส่วนตัวของ ความเร็วนะครับ เราจะใช้ หน้าจอที่เป็นเกจความเร็วเดิมนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบของ controller ควบคุม motor นะครับ เราก็จะใช้เป็น controller ของยี่ห้อโวโต้นะครับผม controller ตัวนี้นะครับจะรับไฟได้ตั้งแต่ 60 โวลต์จนถึง 72 โวลต์นะครับ maximum ที่ 90 โวลต์ครับ และให้ กระแสนะครับสูงสุดได้ที่ 150 แอมป์นะครับ peak ได้ถึง 240 แอมป์ครับ ตัว battery นะครับจะเป็น battery แบบลิเธียม battery นะครับ ที่ใส่อยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น battery รุ่น 60 โวลต์ 20 แอมป์อนะครับซึ่งตัวนี้จะรองรับตั้งแต่ 60 โวลต์จนไปถึง 72 โวลต์นะครับจะเริ่มตั้งแต่รุ่นเล็กครับ 20 แอมป์ จนมารุ่นกลางนะครับจะเป็น แบบ 50 แอมป์นะครับแล้วก็รุ่นใหญ่ขึ้นไปจะเป็น 65 แอมป์ถึง 70 แอมป์นะครับ ข้อดีของแบตตัวนี้นะครับก็สามารถดึง ออกมาได้นะครับจะมีหูแล้วก็ถอดปลั๊กตัวนี้นะครับดึงออกมา จะเป็นแบบ รุ่น swap ได้นะครับ แล้วตัว battery เรานะครับก็สามารถมอนิเตอร์ระบบ CAN bus ได้ด้วยนะครับ ในการชาร์จ battery นะครับก็จะมีช่องฝั่งนี้ครับจะเป็นช่องชาร์จนะครับ เป็นปลั๊กชาร์จ เราก็จะมีสายที่ communication นะครับแล้วก็สาย power นะครับเพื่อจะให้เครื่องชาร์จนะครับสื่อสารกับตัวของ battery ในการชาร์จด้วยครับเพื่อป้องกันการระเบิดนะครับหรือว่าต้องป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับผม นะครับตัวหน้าจอวัดพลังงานของ battery นะครับเมื่อเปิดกุญแจขึ้นมานะครับ นี่ครับหน้าจอก็จะบอกนะครับแรงดัน ของ battery ที่มีอยู่ตอนนี้ผมใส่ battery รุ่น 60 โวลต์ 20 แอมป์ครับ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ที่ battery เหลือประจุอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะเอาเจ้า Mio นะครับที่ทำการดัดแปลงเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับไปทดสอบเรื่องของความเร็วกับระยะทางนะครับในการทดสอบของผมนะครับก็จะทดสอบกับแบต 72 โวลต์กับแบต 60 โวลต์นะครับแล้วก็ทดสอบในความจุของแบตต่างๆนะครับที่จะได้ระยะทางต่อการชาร์จเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับในวันนี้ครับผม
ครับเดี๋ยวผมก็จะเซต GPS ไว้ก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ครับผม โอเคออกตัวเลย เดี๋ยวเราให้ดู GPS นะครับ GPS ประมาณนี้นะครับ117ความเร็วสูงสุดนะครับ เมื่อกี้หน้าไมล์ประมาณ130 120 130นะครับเกือบ140ได้นะครับ แต่ว่าตรง GPS เนี่ย มันจะอยู่ที่117ถึง120นะครับอันนี้คือความเร็วสูงสุดแบบ ที่ตั้งไว้แบบแบตเต็มที่เลยนะครับแบตเปิดเต็มที่เลย โอเคครับผม ครับเดี๋ยวนี้ก็จะทดสอบครับ Max Speed รถดัดแปลงนะครับ Mio คันนี้ ตอนนี้ใส่แบตเป็น60โวลต์นะครับก็จะมีแบต60กับแบต72นะครับแบต72จะได้ความเร็วสูงกว่านะครับ อันนี้จะเป็นแบต60นะครับความเร็วก็จะต่ำกว่าแบต72เดี๋ยวผมจะ test ความเร็ว Max Speed นะครับว่ารถดัดแปลงคันนี้ได้ทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ ไปครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็จะทดสอบครับ Max Speed รถดัดแปลงนะครับ Mio คันนี้ ตอนนี้ใส่แบตเป็น 60 โวลต์นะครับ ก็จะมีแบต 60 กับแบต 72 นะครับ แบต 72 จะได้ความเร็วสูงกว่านะครับ อันนี้จะเป็นแบต 60 นะครับ ความเร็วก็จะต่ำกว่าแบต 72 เดี๋ยวผมจะ test ความเร็ว Max Speed นะครับ ว่ารถดัดแปลงคันนี้ได้ทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ
เ
เมื่อผมได้ทำการทดสอบเก็บ ความเร็วของรถแล้วนะครับ ซึ่งเราได้ทดสอบในส่วนของแบตเตอรี่ 60 โวลต์ แล้วก็แบตเตอรี่ 72 โวลต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ 60 โวลต์ ก็จะทำความเร็วได้สูงสุดถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ 72 โวลต์นะครับ จะทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 110 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไอความเร็วนี้นะครับ ผมจะวัดโดยใช้ GPS ในการวัดนะครับ เป็นพื้นฐานในการวัดความเร็วของรถนะครับผม ต่อมาผมก็ได้ทำการทดสอบเกี่ยวกับความจุของ battery นะครับ ทดสอบเรื่องของระยะทางของ battery ที่ใส่ลงไปในรถนะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบใน 3 แบบนะครับ จะมีแบบที่ 1 เป็นแบบ battery 20 แอมป์อาวนะครับ แบบที่ 2 เป็น battery 40 แอมป์อาวแล้วก็แบบที่ 3 เป็น battery แบบ 60 แอมป์อาวนะครับ ซึ่งใน 3 แบบนี้นะครับ ก็จะให้ระยะทางต่อ 1 การชาร์จที่ต่างกันนะครับ ในการทดสอบครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใช้ความเร็วคงที่อยู่ที่ 60 นะครับ ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ระยะทางตามนี้นะครับ battery 20 แอมป์จะได้ระยะทาง 40 กิโลเมตรถึง 50 กิโลเมตรนะครับ ส่วน battery 40 แอมป์อาวนะครับ จะได้ระยะทาง 100 กิโลเมตรนะครับ 80 ถึง 100 กิโลเมตรนะครับ ส่วน battery 60 แอมป์นะครับ จะได้ระยะทาง 140 ถึง 150 กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ สำหรับในการชาร์จประจุ battery นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบให้เลือก จะมีการชาร์จแบบ normal charge แล้วก็แบบชาร์จไวนะครับ ซึ่งแบบ normal charge นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จนะครับของ battery 20 แอมป์อยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วน battery 40 แอมป์นะครับ อยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ ส่วน battery 60 แอมป์นะครับ จะอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นแบบ normal charge ที่สามารถพกพาได้นะครับ ส่วนแบบ quick charge หรือว่าแบบชาร์จไวนะครับ ถ้าเป็นแบตตัว 20 แอมป์จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ แบตตัว 40 แอมป์จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ส่วนแบตตัว 60 แอมป์จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวแบบชาร์จไวนะครับ จะแนะนำให้ชาร์จกับตัวหัวปลั๊ก Type 2 นะครับ จะทำให้ ตัว safety ของระบบชาร์จนะครับ สามารถควบคุมการปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่สนใจดัดแปลงระบบจากเครื่องยนต์เดิมเป็นไฟฟ้านะครับ เราก็จะมีชุด kit ที่แปลงจากรถน้ำมันนะครับ เป็นรถไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้เราจะมีรุ่นของ Mio Fino นะครับ แล้วก็ Wave นะครับ ก็ทำการถอดเครื่องยนต์ออก แล้วก็นำชุด kit ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว swing arm มอเตอร์ controller battery หน้าจอนะครับ สามารถนำไปติดตั้งได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลงเยอะนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์เขียวการต่อสายไฟ แล้วก็ชุดระบบที่จะติดตั้งตัวอุปกรณ์เข้าไปกับตัวรถนะครับ เป็นคู่มือในการติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับเพจ STKEV ไทยนะครับ แล้วก็ช่อง STK EV Official นะครับ ในการ ดูผลงานหรือว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ทางช่องเราได้เลยครับผม